สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 548 แล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็จะแจ้งกับทุกๆท่านก่อนนะคะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโปรจากทางช่องนะคะ ก็คือซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ถ้าท่านใดซื้อ 5 องค์ก็จัดไปเลยนะคะ กับพระสวยๆแถมไปอีก 5 องค์นะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับพระแถมนะคะ ก็จะเป็นพระหลวงพ่อแพรวัดพิกุลของเรานะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีพระสวยๆพระเดิมๆมาฝากมากมายเลยนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0827547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0827547110 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้มีพระสวยๆอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับองค์แรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 ครบ 3 รอบนะคะ วันนี้นะคะจัดมาถึง 3 เหรียญนะคะ สภาพเหมือนกันทุกเหรียญนะคะ ก็สภาพดีนะคะ มีการใช้มาบ้างนะคะ เห็นไหมคะ สภาพดีอยู่นะคะ มีการใช้มาเล็กน้อยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 ครบ 3 รอบนะคะ สภาพดีนะคะ ก็จะอยู่ที่เหรียญละ 250 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพิฆเนศนะคะ ไม่ทราบที่ใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ ไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นนักษัตรรอบเหรียญนะคะ เห็นไหมคะ สภาพนะคะ ถือว่าสภาพดีนะคะ นี่ค่ะ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะสำหรับพระพิฆเนศนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระพิฆเนศนะคะ ใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นพระพรหมนะคะ รูปหล่อพระพรหมนะคะ เนื้อสามกษัตริย์ค่ะ ที่สำคัญนะคะเลี่ยมอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้นะคะสำหรับองค์นี้ก็ไม่ทราบที่นะคะ แต่สวยมากเลยนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับพระพรหมเนื้อสามกษัตริย์นะคะ สวยๆเดิมๆเลี่ยมสวยเลี่ยมเดิมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นท้าวจตุคามรามเทพล็อกเก็ตสวยสภาพเดิมๆนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ฝังตะกรุด2ดอกนะคะ ไม่ทราบที่นะคะสำหรับล็อกเก็ตจตุคามรามเทพชิ้นนี้นะคะ แต่สวยเดิมนะคะบอกได้เลยนะคะ สวยมากนะคะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตท้าวจตุคามรามเทพนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุดไม่ทราบที่สภาพสวยเดิม ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยกะไหล่ทอง วัดตะโกอยุธยา ปี 2564 สภาพสวยเดิม เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้นะคะ สวยมากเลยนะคะ เดิมๆค่ะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยกระไหล่ทองสวยๆนะคะ เลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ M16 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวยเดิม เหรียญดีมีประสบการณ์ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญ M16 นะคะ สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จวัดปากน้ำสภาพสวยเดิมพิมพ์ใหญ่น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ด้านหลังฝังพลอยนะคะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้พระเก็บพระสะสมนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จปากน้ำพิมพ์ใหญ่นะคะ สภาพสวยเดิมด้านหลังฝังพลอยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 500 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงวัดปากน้ำรุ่น 6 หลังพระไตรปิฎกสภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ จะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ ค่ะสำหรับพระผงปากน้ำรุ่น 6 หลังพระไตรปิฎกนะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จงาแกะ สภาพสวยไม่ทราบที่น่าเก็บน่าบูชานะคะสำหรับองค์นี้นะคะเลี่ยมพลาสติกอย่างดีพร้อมใช้เลยนะคะพลาสติกใสมากเลยนะคะ เห็นไหมคะเลี่ยมดีเลยนะคะ ขึ้นคอได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดรับไปนะคะ ไม่ต้องไปเลี่ยมใหม่เลยนะคะ เลี่ยมให้เสร็จสับเลยนะคะ ศิลปะก็สวยมากนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จงาแกะนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้สภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 650 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธ25 ศตวรรษเนื้อดิน สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับ 25 ศตวรรษนะคะ พิธีดีพิธีใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ ชอบพิธีดีๆ พิธีใหญ่ๆ ก็จัดเลยนะคะ กับพระสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับพระพุทธ 25 ศตวรรษเนื้อดินนะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 550 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธ 25 ศตวรรษเนื้ออัลปาก้า สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ มีเนื้อดินแล้วก็ต้องมีเหรียญนะคะ เห็นไหมคะ 25 ศตวรรษเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสำหรับพิธีนี้ก็พิธีดีพิธีใหญ่เหมือนกันนะคะสำหรับการปลุกเสกนะคะ เหรียญก็เดิมๆนะคะ สวยเดิมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธ 25 ศตวรรษเนื้ออัลปาก้านะคะ พิธีดีพิธีใหญ่เหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 550 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทปี 2565 สภาพสวยเดิม เลี่ยมเดิมๆจากวัดน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองแดงปั๊มยันชื่อวัดปีพศบอกนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เลี่ยมจากวัดเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยเลี่ยมเดิมๆจากวัดสภาพสวยเดิมบานนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ก้นหมายเลข1นิยม สภาพเดิมๆน่าเก็บน่าบูชานะคะค้าขายร่ำรวยนะคะสำหรับตลับสีผึ้งนะคะ นี่ค่ะ เห็นด้านในนะคะ มีสีผึ้งมีปลาตะเพียน มีพระปกแล้วก็มีตะกรุดเล็กๆนะคะ เห็นไหมคะค้าขายร่ำรวยนะคะ ค่ะสำหรับตลับสีผึ้งนะคะ ก้นเลข1นิยมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น สิงห์เนื้อเงินหลวงพ่อจ้อย สิงห์เล็กมหาอำนาจ เมตตา ปี 2549 วัดศรีอุทุมพร นครสวรรค์ สภาพเหรอคะสวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะ เห็นไหมคะ ใต้ท้องก็จะเขียนชื่อนะคะ หลวงพ่อจ้อยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ศิลปะสวยมากๆเลยนะคะ เดิมๆนะคะ พร้อมกล่องเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับสิงห์หลวงพ่อจ้อยเนื้อเงินนะคะ สิงห์สวย พร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่700ค่ะ เดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชา เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญชุดพระแก้วมรกต1ชุด3ฤดูนะคะสำหรับ1ชุดจะมีด้วยกันทั้งหมด3เหรียญ3ฤดูนะคะ ที่สำคัญนะคะ สภาพสวยเดิมพร้อมซองเดิมๆเลยนะคะ เหรียญไม่ได้ใช้เลยนะคะ เจ้าของเดิมได้มายังไงก็เก็บแบบนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ3เหรียญ3พิมพ์เลยนะคะ มีรูปไข่แล้วก็เหรียญวงกลม แล้วก็เหรียญหยดน้ำนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ3พิมพ์3แบบเลยนะคะ3ฤดูนะคะ ด้านหลังเป็นพปลหมดนะคะ สภาพสวยจริงนะคะ เดิมๆจริงค่ะ สวยดี สวยจริงก็นำมาฝากกับทุกๆท่านนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญชุดพระแก้วมรกต1ชุด3เหรียญ3ฤดูพร้อมซองเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะ สวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ หายากนะคะที่จะได้ครบชุดแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อทวดเตารีดเนื้อโลหะ พระนาภิไทยสกปี 2544 นะคะ สภาพก็สวยเดิมนะคะ ด้านหลังสกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ ด้านหลังสกนะคะ เห็นไหมคะ สภาพก็สวยเดิมพร้อมซองเดิมๆนะคะ ต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะ สวยจริงนะคะ ค่ะสำหรับพระหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ หลังสกนะคะ ปี 2544 สภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดหลังหนังสือรุ่นแรกพ่อท่านพรหมวัดพลานุภาพจังหวัดปัตตานีกฐินปี 2555 นะคะ สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยมากเลยนะคะ เดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้ นี่ค่ะ ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะ สวยจริงนะคะ พระไม่ได้ใช้เลยนะคะ ความสวยก็แทบจะ 100% เลยนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดเตารีดหลังหนังสือนะคะ รุ่นแรกพ่อท่านพรหมนะคะ วัดพลานุภาพสภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้05ย้อนยุคเตารีดนะคะหลวงปู่แบนวัดบวรนิเวศวิหารนะคะพระสวยกล่องเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะนี่ก็สวยมากเลยนะคะผิวสวยผิววิ้งผิวเป็นลุ้งเลยนะคะสำหรับเตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะหลวงปู่แบนวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ05ย้อนยุคนะคะสำหรับองค์นี้แต่บอกได้เลยนะคะพระสวยจริงนะคะสวยมากๆนะคะค่ะสำหรับหลวงพ่อทวดเตารีด05ย้อนยุคหลวงปู่แบนวัดบวรนิเวศวิหารนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญแพรแถบเนื้อเงินนะคะสภาพสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสภาพสวยจริงๆนะคะอยู่ในถุงเดิมๆเลยนะคะทั้ง2เหรียญ2องค์เลยนะคะเห็นไหมคะ แพรแถบอยู่ครบนะคะอยู่ในถุงพลาสติกซองเดิมๆแบบนี้เลยนะคะสวยมากๆนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะอีกเหรียญนะคะยังไม่ได้หลุดออกจากกล่องเลยนะคะนี่ค่ะติดไว้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับองค์นี้เป็นเนื้อเงินกระไหลทองนะคะสวยมากๆนะคะ สวยจริงๆค่ะบอกได้เลยนะคะว่าสวยนะคะสวยจริงนะคะอยู่ในถุงในซีลเดิมๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ สภาพเดิมๆจริงๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญเนื้อเงินแพรแถบนะคะสภาพสวยเดิมนะคะพร้อมกล่องเดิมๆซองเดิมถุงเดิมนะคะก็จะอยู่ที่องค์ละ750ค่ะเห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะอยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับ เหรียญนะคะจะอยู่ที่กล่องละ750นะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ